เอาไงครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาแจกตัวเพิ่มเปอร์เซ็นต์คีนะครับ ก็ตัวนี้จะทำให้คีง่ายขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาแจกนะ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าลิงก์ข้างล่างนะครับ มาทำกิจกรรมได้เลยนะ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกจะไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับ ก็นี่นะครับ ทั้งหมดก็มีแค่หกฟังก์ชันนะ หกฟังก์ชันก็คือเป็นหกโหมดของแต่ละการโปรนะครับ ก็มีให้หมดนะครับ ทุกการโปรทะลุหมดนะตัวนี้ ใครสนใจก็สามารถเข้ามารับของฟรีมาร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับลิงก์นี้ข้างล่างนะ วิธีการรันก็แค่นี้นะครับ รันในเกมนะ อ่าแล้วรอมันแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าแค่นี้นะครับ ก็ติดแล้วนะครับ เนี่ย แล้วก็ แล้วก็ไปลั่นได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ของฟรีก็สามารถเข้าลิงก์ข้างล่างมาได้เลยนะครับ ลั่นๆนะครับ ดูไฮไลท์กันได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
พูดว่ารักให้ชัดๆแบบว่ามั่นใจหน่อยดีว่าการกระทำส่วนทางกับคำพูดแบบว่าซื่อสัตย์หน่อยดีว่าบอกคิดถึงก็แค่คิดถึงเธอมาอ้างอะไรกันวะ Baby ฉันชอบ Rigo เธอชอบแลม Uniqlo Baby girl เธอชอบซิเปียฉันชอบดาวฮูลิโอได้โปรดอย่ามาหลอก Translate please don't fool me bro เสื้อตัวนั้นที่ผมนั้นเคยใส่ไม่ไม่อยู่ที่คอปก็อยู่ที่โชว์และที่ไปมองในวันนั้น Baby girl นั้นทันหรือเปล่าตอนนี้ผม smoke weed และมีน้ำท่อมมาเธอจะยันหรือเปล่าผมไปเที่ยวกับเพื่อนนะถามชอที่ไปที่สุพรรณกันเปล่าทำไมตาถึงเทผมเคยทำอย่างที่เขาทำกันเปล่าฉันพยายามทำที่ฉันทำไม่ได้ทุกคนจะว่ายังไงก็ตาม Baby ช่างมันเพราะว่าฉันเกิดมาเพื่ออย่างนี้ได้ไงได้ไงเอาอีกละเธอนั้นปากแข็งอีกละพูดว่ารักให้ชัดๆแบบว่ามั่นใจหน่อยดีว่าการกระทำส่วนทางกับคำพูดแบบว่าซื่อสัตย์หน่อยดีว่าบอกคิดถึงก็แค่คิดถึงเธอมาอ้างอะไรกันวะนั่นไงนั่นไงเอาอีกละเธอนั้นปากแข็งอีกละพูดว่ารักให้ชัดๆแบบว่ามั่นใจหน่อยดีว่าการกระทำส่วนทางกับคำพูดแบบว่าซื่อสัตย์หน่อยดีว่าบอกคิดถึงก็แค่คิดถึงเธอมาอ้างอะไรกันวะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณชอรี่ทุกคนที่ยังไม่โกรธตาในวันนี้ ขอบคุณครับที่ยังเอ็น